สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาทำ Pick a Deck นะคะ Pick a Deck ในหัวข้อ ถ้าเราดูเฉยๆนะ เราอยู่เฉยๆดูเฉยๆเนี่ย เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ ถ้าเราอยู่เฉยๆเนาะ ดูเฉยๆ ดูเงียบๆอะไรเงี้ย เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ ให้คุณนึกถึงหน้าคนคนนั้นนะ แล้วก็เลือกไพ่ เริ่มจากกองนี้เนาะ กองที่1 กองที่2 กองที่3นะ ดูรูปหัวใจก็ได้นะ ใครชอบแบบไหน ใครอะไร ให้นึกถึงหน้าเขาก่อน ทำจิตให้นิ่งๆเนาะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูคลิปนี้เมื่อไหร่นะ ก็สามารถดูได้เนาะ ลอง เรามาเล่นกันสนุกๆแล้วกันนะ เป็นแค่ไกด์ไลน์แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เลือกไพ่ได้เลยเนาะ ทำใจให้นิ่งๆนะคะ เราก็นึกถึงคนคนนั้นนะคะ โอเค เลือกได้แล้วเนาะ กองที่1 กองที่2 กองที่3 ใครเลือกกองไหนก็จำไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวพลอยทำกองที่1ก่อนนะ กองที่2 กองที่3หลบไปก่อนนะคะ ในหัวข้อที่บอกว่าเราดูเฉยๆนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงนะ เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ดูคนคนนั้นที่คนกองที่1คิดถึงค่ะ เขาเป็นยังไงคะ เขาเป็นคนยังไง เขาเป็นลักษณะแบบไหน ขอดูเรื่องราวเขานิดนึงเนาะ ตัวตนเขาเป็น5ถ้วย ความคิดเขา เป็น The Chariot นะ ไพ่ โอ้ คนคนนี้ค่อนข้างรักอิสระมากๆนะคะ เหมือนเด็กเลยนะคะ เด็กเลยแต่เขาเป็นคนฉลาดนะ เขาเป็นคนฉลาดแก้ไขสถานการณ์เก่งนะคะ ตัวเขาพลอยมองว่า5ถ้วยบ่งบอกถึงเขามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านๆมาแล้ว เขายังคงกังวลรู้สึกเสียใจ พวกคุณมีปัญหาอะไรกันเหรอ เป็นคนคุยหรือเป็นการทะเลาะกันหรือเปล่านะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีการไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็ได้เนาะ หรือตัวเขากำลังเก็บกดกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะ เป็นคนที่เศร้าซึมก็ได้ คนไพ่ใบนี้มันเหมือนคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้นะ เป็นโรคซึมเศร้ามีอาการของความกังวลกับเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะ ความคิดเขาตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า กำลังคิดนะ กำลังคิดอยากจะเอาชนะ กำลังประเมินคู่แข่งอยู่นะคะ คู่กรณี คู่แข่งคู่กรณี ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะ ตัวเขาเองมีอีโก้นะ ในความคิดเขาเห็นไหมคะ The Chariot เกี่ยวกับชาวราศีกรกฎได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ อยู่ในความคิดเขาได้เนาะ แล้วก็ไพ่ของจิตใต้สำนึก ตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างอิสระมากๆ เป็นจิตใต้สำนึกคือพลอยมองว่าตอนนี้เขากำลังนึกถึงเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยวก็ได้นะ นี่ใกล้สงกรานต์มาแล้วด้วยก็ได้นะ ฉะนั้นไพ่บอกว่าเขากำลังนึกเรื่องของการเดินทางนะ การท่องเที่ยวความสนุกนะ แต่ว่ามีความกังวลอยู่ลึกๆในจิต ในตัวตนเขาอะค่ะมีเรื่องปัญหาในอดีตที่เขากำลัง กังวลอยู่แต่ว่าเขาเป็นคนฉลาดนะไพ่ของเขาเป็นคนฉลาดคนที่แก้ไขปัญหาเก่งคนรู้ทันคนอื่นนะคะ The Magician แต่ว่าไพ่5ดาบอะ พลอยว่าเขามีความไม่มั่นใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเขารู้สึกว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่พยายามทำดีแล้วนะทำดีแล้วถ้ามองกันนะเขาอาจจะคิดว่าเขาทำดีแล้วอาจจะไม่ได้รับการตอบแทนที่ดีมีคนที่เอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งอารมณ์แบบ เหวี่ยงเก่งเอาแต่ใจตัวเองเก่งก็ได้หรือถ้าเขาเป็นคนคนนี้ นะตอนนี้เขากำลังรู้สึกเสียใจว่ามีคนที่เงียบหายจากเขาไปแนวโน้มมันเป็นไพ่ ที่มองได้ทั้งสองแง่ว่ามีคนเดินหนีเขาไปแล้วเขาก็กำลังมองตามหรือเขาเองกำลังหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะแนวโน้มมันมีแนวโน้มว่าตัวเขากำลังกังวลกับเรื่องนั้นอยู่ด้วยนะเพราะว่าไพ่ของ5ถ้วยไปเจอ5ดาบนะ5ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะทีนี้มาดูกันตามคำถามของเรานะ ดูตามคำถามของเราเลยนะว่าเขาล่ะ ถ้าเราอยู่เฉยๆนะถ้าเราอยู่เฉยๆเขา จะติดต่อมาไหมคะ น่าจะมีปัญหากันเนาะเพราะไพ่ของความรู้สึกว่า เงียบแล้วก็อยู่ในพื้นที่หรือว่าอยู่กับความวิตกกังวลนะขอดูหน่อยค่ะว่าถ้าคุณนะกองหนึ่งนะคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอยู่เฉยๆเงียบๆคนคนนั้นเขาจะติดต่อมาไหมคะ3ไม้เท้าเขาก็รอนะโอ้ย4ไม้เท้า นะคะพลอยว่าเขาจะติดต่อมานะเขาจะติดต่อมาตอนเนี้ยถ้าคุณเงียบๆเฉยๆนะความรู้สึกว่าเขาเอง3ไม้มาเป็น4ไม้เขาเองเขาก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะพลอยบอกได้เลย3ไม้เท้ามันขาดเห็นไหมคะขาดแต่พอเป็น4ไม้เท้าการมันเริ่มเติมเต็มนะคะฉะนั้นความต่อเนื่องของความสัมพันธ์พลอยว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆคุณเงียบๆไพ่สีเดียวกันเลยฉะนั้นพลอยว่าเขาจะติดต่อคุณมานะถึงว่าเขาอาจจะช้าหน่อยก็ได้เพราะมีอีโก้นะเพราะมีความมีอีโก้มีความที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองยัง ขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างยังต้องแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่มองแล้วไพ่นะมีการติดต่อกันเขาจะขยับตัวทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไม่ถูกหายจากกันไปเนาะโอเคค่ะนี่คือกองที่1เนาะ เรามาดูกองที่2กันต่อนะคะกองที่2ใครเลือกกองที่2เนาะโอเคค่ะกองที่2มาดูนะคะว่าเขาเป็นคนยังไงคนคนนั้นนะคะที่คน เบอร์2คนที่เลือกกอง2แล้วกันเนาะ คนที่เลือกกอง2คนคนนั้นคนที่กอง2กำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาเป็นคนยังไงเรื่องราวของเขาขอดูหน่อยค่ะ 1ถ้วย1ถ้วยนะคะ ความคิด จิตใต้สำนึก Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็7เหรียญนะพวกคุณไม่ได้คุยกันหรอนะพวกคุณไม่ได้คุยกันหรือเปล่านะโอ้มันก็ต้องไม่ได้คุยกันเนาะดูว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่พลอยมองว่าอาจจะเพิ่งเริ่มต้นก็ได้นะอาจจะเพิ่งเริ่มต้นเขาเป็นคนหยิบยื่นความสัมพันธ์มาให้คุณติดต่อมาหาคุณใส่ใจคุณในช่วงหนึ่งแต่ว่าความคิดเขาพลอยว่าเขาเริ่มมีความคิดที่เหมือนจะต่อต้านอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ต่อต้านหรือคนที่เขากำลังคิดถึงเนี่ยเป็นคนที่ เอาแต่ใจหรือเปล่าเอาแต่ใจแล้วก็ ไม่ค่อยอ่อนให้เขาหรือเปล่าไม่ค่อยยอมในบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะเพราะไพ่ของควีนถือดาบเนี่ยคนที่ชอบสืบชอบส่องขี้หึงขี้หวงด้วยหรือเปล่ามีภาวะอย่างนั้นเนาะแต่ Wheel of Fortune น่ะบอกว่าจิตใต้สำนึกเขาก็รู้สึกถึงคุณนะเหมือนกับชะตาเหวี่ยงมาให้เจอกันนะเหวี่ยงมาให้เจอกันแล้วก็เขารู้สึกได้ว่าคุณน่ะก็คืออะไรที่ถูกส่งมาให้เขาเหมือนกันแต่ภาวะที่เขานิ่งน่ะเขาก็เองเขาก็อยากรอให้คุณติดต่อนะเขารอว่าเขาทำอะไรไปบางสิ่งบางอย่างยื่นถ้วยมาเห็นถ้วยมาแล้วเขาทำเหมือนเขาทำอะไรมาบางสิ่งบางอย่างแล้วแต่เขาเองเขาก็อยากได้รับเหมือนกันไพ่ของควีนถือดาบอะนะควีนถือดาบก็ยังบอกว่าเขาเองเขาก็มีข้อแม้ของเขาเหมือนกันฉะนั้นไพ่ของเด็กถือเหรียญนะยังคงนึกถึงอยู่ยังตัวเขาเองเขายังคงรู้สึกถึงความสัมพันธ์อยู่นะยังถือไว้เบาๆมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นหรืออายุที่แตกต่างกันด้วยนะคะเพราะว่ามีควีนกับเด็กอยู่นี่เนาะฉะนั้น อายุมันอาจจะต่างกันการปรับอะไรบางสิ่งบางอย่างมันจะต้อง ได้พูดได้คุยกันฉะนั้นถือไว้ค่ะยังถือไว้เบาๆเนาะนี่คือตัวเขายังถือความรู้สึกเขาเองอาจจะหันหน้าไปทำงานหรือทำธุรกิจอะไรก็ได้เพราะว่ามีไพ่ของเหรียญขึ้นมาเนาะทีนี้มาดูกันค่ะ แล้วคำถามของเราสำหรับกองที่2ถ้าเราอยู่เฉยๆถ้าคนกองที่2อยู่ดูเฉยๆดูเงียบๆแล้วก็แบบไม่สนใจนะอยู่เฉยๆแล้วกันเขาเองนะเขาจะติดต่อมาเองไหมคะเขาจะติดต่อมาไหมขอดูหน่อยค่ะ2ถ้วยขึ้นแล้วนะ7ไม้ โอเคติดต่อมานะติดต่อมาเห็นไหม2ถ้วยพอเราเฉยๆนะก็พยายามฝ่าฟันพยายามจะเป็นคนที่ ดันทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอาจจะได้เจออาจจะมาพูดมาคุยเลยแหละเพราะว่า3ถ้วยเนาะ2ถ้วย3ถ้วยเลยนะคะดูจากไพ่แล้วถ้าคุณอยู่เฉยๆนะคะคนที่เลือกกองที่2ก็ติดต่อมาเหมือนกันนะเพราะว่า มีภาวะของการฝ่าฟันเลยนะมีกำแพงบางๆเขาเริ่มรู้สึกแล้วแหละว่าเฮ้ยทำไมมันดูเงียบๆงันๆไปนะจากที่ไลน์หาทุกวันอาจจะนู่นนี่นั่นแต่ว่าทำไมดูเงียบดูเฉยนะฉะนั้นถ้าเราดูเฉยๆนะดูอยู่เฉยๆเขาจะเป็นคนที่ติดต่อมาเหมือนกันเพราะว่าก็ยังอยากสานความสัมพันธ์กับเราเหมือนกันนะคะโอเคค่ะไปดูกองที่3กันเนาะ มาค่ะเรามาต่อกันที่กองที่3เนาะ เรามาต่อกันที่กองที่3สำหรับกองที่3นะคะถามดูก่อนว่าคนคนนั้นที่คนกองที่3นะคะเลือกไว้เขาคนนั้นมีลักษณะเป็นยังไงคะ เขาคนนั้นมีลักษณะเป็นยังไง7ไม้เท้า ขอดูหน่อยค่ะความคิดเขาล่ะ The Sun พวกคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อย5ไม้เท้านะมี7ไม้เท้ามี5ไม้เท้าพวกคุณทะเลาะกันหรือเปล่านะอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วเคยพูดตกลงแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันด้วยก็ได้นะมันมีปัญหาหรือมีใครคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะนั่นไงไพ่ The Lover นะไพ่ The Lover ขึ้นมา บอกว่าตัวเขาเองเขากำลังเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างเนาะพวกคุณอาจจะทะเลาะกันได้หรือเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าไพ่7ไม้อะคือการต่อสู้มีกำแพงเกิดขึ้นอาจจะบล็อกอาจจะปิดกั้นทางความรู้สึกแต่ ถามว่าเขามีความสุขนะในความคิดเขาเขานึกถึงคนอายุน้อยได้นะคนอายุน้อยก็คือคนที่ ทำให้เขามีความสุขได้นะแล้วก็ไพ่ของ5ไม้นะคะ5ไม้บ่งบอกว่าจิตใต้สำนึกเขามีการขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากคนหลายๆคนนะคะ ไพ่มี5ไม้เท้าอ่ะมันบ่งบอกถึงว่าเขาอ่ะกำลังมีปัญหากำลังเจอปัญหาจิตใต้สำนึกเขากำลังสับสนอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนนะคะไพ่ The Lover ขึ้นมาในแนวโน้มอนาคตพลอยว่าพวกคุณอาจจะคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วหรือว่ามีการคบซ้อนเกิดขึ้นนะคุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาหรือเขาเป็นตัวเลือกของคุณมองว่าภาวะของThe Lover เป็นชาวราศีมิถุนได้นะคะฉะนั้นพลอยมองว่าถ้าความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนนี้พลอยว่าเขากำลังเจอปัญหากับเรื่องของคนหมู่มากอันนี้ก็หมู่มากอันนี้ก็หมู่มากฉะนั้นกำลังมีปัญหาพวกคุณอาจจะบล็อกอาจจะปิดกั้นกันนะคะปิดกั้นทางความรู้สึกก็ได้เนาะทีนี้มาดูค่ะมาดูว่า ถ้าเราดูเฉยๆเราเงียบๆเราอยู่นิ่งๆนะเขาจะติดต่อมาไหมคะกองที่3เนาะถ้ากองที่3ถ้าคุณกองที่3อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะคะเขาคนนั้นจะติดต่อมาไหมคะ 6ไม้เท้า The Moon Queen ถือไม้ไพ่บอกเลยนะคะไพ่บอกว่ากลับไหมเขาจะติดต่อมาไหมพลอยว่ามีการกลับมาของใครบางคน The Moon เขาเองก็กังวลนะความที่เงียบใส่กันนิ่งใส่กันเฉยๆอย่างเงี้ยพลอยว่าเขาจะกลับมานะคุณอยู่เฉยๆพลอยว่าคุณอยู่เฉยๆสรุปแล้วนะ3กองก็คล้ายๆกันเลยเนาะติดต่อมาเองเหมือนกันนะไพ่ของ Queen ถือไม้คุณเชื่อมั่นตัวเองไว้คุณทำตัวให้สวยๆเลิศๆไว้อยู่พื้นที่ของตัวเองนะคนที่คุณกำลังมีประเด็นอยู่พลอยว่าเขามีปัญหาแหละมีปัญหาพลอยว่ามีเรื่องของ ความวิตกกังวลเรื่องของคำพูดคนอื่นนะฉะนั้นถ้ามองว่ามาไหมนะม้าขยับแล้วนะมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อมาค่ะเนาะทั้ง3กองเลยนะสวยๆเลิศๆไว้ค่ะนะมีความเย่อหยิ่งของเราไว้นะคะเราสวยเราเลิศเราเชิดไว้ก่อนนะฉะนั้นมีเกณฑ์ค่ะเรามีคุณค่าเนาะฉะนั้นกองที่3พลอยก็มองว่ามีเกณฑ์การติดต่อมาอยู่ดีค่ะ โอเคค่ะยังไงก็จบไปแล้วเนาะดูเป็นแค่ความบันเทิงนะคะไพ่ของทั้ง3กองเนาะก็ถ้าผ่านมาเมื่อไหร่แวะดูอันนี้นะก็ยังสามารถดูได้ตลอดเนาะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะสวัสดีค่ะ